สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในรายการ Horolive ค่ะ รายการที่จะช่วยให้คุณตรวจเช็คดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ ทางช่อง New Vision Plus แห่งนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะก็เป็นรายการ Horolive by วัง ซึ่งเราก็อยู่กับนักพยากรณ์ชื่อดัง ประจำวันอังคารของเรา ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงรองแชมป์จากเวทีศึกชิงเจ้าหมอดูค่ะ อาจารย์วังพลังจิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะที่อาจารย์เป็นรองแชมป์จากเวทีศึกชิงเจ้าหมอดูเนี่ยจากซีซั่นไหนคะ
อือฮึ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยเป็นรุ่นแรก
ซีซั่นหนึ่ง
รุ่นเปิดกรุ
เปิดกรุเลย
เปิดกรุเลยรุ่นแรกค่ะ
ตอน ความเป็นมาของชื่ออาจารย์นะคะทำไมต้องชื่อว่าอาจารย์หวังพลังจิตด้วยอะคะ
อือฮึ คือพื้นฐานเนี่ยนะคะก็ชื่อวังอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การดูหรือว่าการพยากรณ์เนี่ยวังเองจะค่อนข้างแตกต่างนะคะด้วยการที่ใช้สมาธิคือจุดเริ่มต้นนะคะ
อืม ค่ะ
การใช้สมาธิในการที่เราจะดูคนหนึ่งคนนะคะในการที่จะมองว่า เขาเนี่ยมีนิสัยใจคอยังไง
ค่ะ
นะคะเขามีเรื่องราวหรือว่าสิ่งที่ผ่านมาอย่างไร แล้วในข้างหน้าเนี่ยเขาควรจะต้องทำอะไรแบบไหนถึงจะดีที่สุด
อื
หรือว่าสิ่งไหนเนี่ยกำลังจะเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคกับเขาเนี่ย
ม
สิ่งที่มันได้มามันจะเกิดจากสมาธิ นี่คือพื้นฐานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในสมาธิอันนี้เนี่ยสามารถเกิดได้ใน หลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจากภาพที่เราเหมือนที่เขาเรียกว่าเป็นภาพมโน
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือว่า บางครั้งเนี่ยมันก็จะมาเหมือนกับมาด้วยเสียงนะ
เหมือนมีคนมาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนคือถ้าพูดกันแบบง่ายๆบ้านๆเลยคือบางครั้งมันเหมือนมีเสียงเทวดาที่มาบอกเราว่าให้บอกเขานะว่าอย่างนี้อย่างนั้น
ค่ะ อ๋อ
จะเป็นลักษณะนี้
ฟังดูเหมือนอาจารย์ จะพูดง่ายๆก็เหมือนอาจารย์เป็นไกด์ชีวิตได้เลยนะคะแบบว่า
ใช
เหมือน่ อดีตทำยังไงมาแล้วอนาคตควรจะทำยังไงถ้าอยากให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่าฮะ ค่ะ อืม
ค่ะอาจารย์มีพลังจิตอย่างนี้มานานหรือยังอะคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยพลังจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีพลังจิตหมดนะคะเพียงแต่ว่าเราจะนำมันมาใช้เนี่ยมากหรือว่าน้อยแค่ไหนต่างหาก
อืม ค่ะ
อันนี้ถ้าเทียบกับหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็คือในเรื่องของ พื้นฐานการมีสมาธิที่ดีนะคะเมื่อเรามีสมาธิที่ดีเนี่ยไอ้คำว่าพลังจิตก็คือหมายถึงจิตสำนึกนะคะจิตสำนึกหรือว่าจิตที่มันค่อนข้างละเอียดอ่อนในการสัมผัสแต่ถามว่ามีมานานแล้วหรือยัง
ค่ะ อืม
วังเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ฝึกสมาธิมาตั้งแต่สมัยเด็กก็จริงแต่ว่ามีลักษณะของภาพมโนแบบนี้ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็อาจจะด้วยการซึมซับจากคุณพ่อคือคุณพ่อเองเนี่ยก็เป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดูอ่ะพูดง่ายๆก็เป็นแบบนี้นะคะพี่สาวก็เป็น
ค่ะ อืม เหรอคะ
พี่ชายก็เป็นซึ่งทั้ง3คนนี้นะคะท่านก็จะต่างคนต่างรับลูกศิษย์ต่างคนต่างที่จะดูหรือว่าทำนายเนี่ยด้วยคนละวิธีที่แตกต่างกันไปโดยที่ไม่มีใครสอนใคร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าตัวของอาจารย์วังเองเนี่ยนะคะเป็นลูกคนสุดท้อง ของภรรยาคนสุดท้ายพอดี นะคะซึ่งพูดง่ายๆว่า
อืม
เจเนอเรชันหรือว่ายุคเนี่ยมันต่างจากพี่ชายกับพี่สาวมาก
ค่ะ
เราก็เลยกลับรู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่ใจที่จะฝึกสิ่งเหล่านี้แต่มันก็ยัง
อืม
มี โอกาสที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวพันอยู่ดีเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าเริ่มที่จะดูแล้วก็ใช้มันเนี่ยมาตั้งแต่
อืม
8-9 ขวบ
ค่ะโอ
นะคะแต่เริ่มที่จะดูเป็นกิจจลักษณะจริงๆเนี่ยก็ช่วงอายุประมาณสัก
้
13-14 ช่วงนั้นนะคะที่ใช้มาตลอดใช้มาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่ได้ยึดเป็นการทำสิ่งนี้อย่างเดียวก็คือทำงานปกติแต่ว่าในช่วงชีวิตเราก็ยังคงต้องคลุกคลีอยู่กับเรื่องเหล่านี้มาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตอนนี้อาจารย์ต้องมีแบบว่าการฝึกฝนฝึกสมาธิเป็นประจำไหมอะคะ
การฝึกสมาธิก็มีหลายรูปแบบที่ในส่วนตัวใช้อยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีตั้งแต่พื้นฐานการนั่งสมาธิก็ดีการเดินจงกรมก็ดีการกำหนดจิตก็ดีนะคะหรือว่าแม้กระทั่งการ ทำอะไรบางอย่างเช่นแม้กระทั่งการสวดมนต์เฉยๆเนี่ยก็ได้แล้วสมาธิ
อืม ค่ะ
นะคะหรือว่าการได้อ่านอะไรนะคะซึ่งทำให้เราเนี่ยจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นแล้วทำให้จิตเนี่ยเกิดความนิ่งมากขึ้น
อืมหลายคนอาจจะมองว่าแบบเรื่องของพลังจิตบางคนไม่เชื่อมองว่ามันสัมผัสไม่ได้มันไม่เห็นเป็นกิจจลักษณะอะไรอย่างนี้
พิสูจน์ยาก ใช่
อาจารย์จะบอกเขายังไงเขาว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์
ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากความเชื่อในตัวเราแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะอีกครึ่งหนึ่งก็คือมาเพื่อคาดหวังกับคำตอบที่เขาอยากจะรู้
อืม
นะคะน้อยมากที่จะเจอคนที่ไม่เชื่อเลยแล้วเดินเข้ามาหาเราแล้วก็ให้เราทำนายหรือว่าทายเนี่ยต้องบอกว่าสัดส่วนเนี่ยมันจาก
อืม
100% เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 2-3% เท่านั้นเองที่จะเข้ามาทดสอบท้าทายแบบนี้
อืม ค่ะ
นะคะ แต่ว่าตัวอาจารย์เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักพยากรณ์ที่อาจจะไม่ค่อยเหมือนท่านอื่น
ค่ะ
คือเป็นคนที่เชื่อในความรู้สึกตัวเองเชื่อในเซนส์ตัวเองว่าถ้าคนเนี้ยเขามาแล้วเขาไม่ได้หวังประโยชน์จากคำตอบ บางครั้งอาจารย์วังอาจจะใช้วิธีในการที่จะทำให้เขาเกิดการยอมรับด้วยการทำนายอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาเปิดใจที่จะฟัง
อืม อืม
มันไม่ใช่วิธีการที่เราจะทำให้เขารู้สึกว่าเราพิสดารหรือว่าอัศจรรย์อะไรแต่เราต้องการให้เขาเปิดใจที่จะฟังคำแนะนำซึ่งกันและกันมากกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ได้รู้จักอาจารย์วังกันบ้างไปแล้วนะคะในช่วงหน้าค่ะรายการ Horolive by วังของเราจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากับอาจารย์วังพลังจิตค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ 029649079 ค่ะ 029649079 ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ